ไปครึ่งนึงแต่ได้นี่โอ้ตจ้าโอ้เมียสั่งพุดกะดูพี่น้องเลยนนเอา่ามือกะนอนอยูโดงเลยตัวนะอ่านออือเอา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 นี่ไปชู้กันกินเอานำ้ำกับน้ำก้อนไปชู้กันกินก่อนสาการ์ดคุมงานกับอ้ายเพิ่นนีเ่เบอ่อมือนี่ชุดบอ่อมือนี่น้องช่วยฮะหน้านาดีชุดบอ่อมือชุดฮะยบ่อแล้วบอ่อแล้วไหว งามดเคเอ่อตุกคนได้เนาะนี่บ้านนะน้องลาอันนี้ของน้องถวยอันนี้ของน้องหมายนั่นของน้องจ้อยพี่น้องไ้เนาะอ่าก็ถือว่า าพามากะไปสิออกไปอันนั้นกินีพี่น้องเลยเนาะออกไปซื้อน้ำซื้อในมาสู่ทางทีมง,งานได้กินเนาะพี่นออ้องเนาะมาซื้อมาซื้อมาสู่สร้างยินเขากินน้ำพี่นออ้องเลยอา ไอ้เนาะก่อนอื่นเบิด์ตกับกาบทักทายสบายดีแหละสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง fc ธี่หักแพงของตุศิษย์เบิด์ตสุขูสุขชนพี่น้องเบิด์ตสุมองสุบอนเนาะบอกว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเลยต่างประเทศนําเด้อพี่น้องเด้อยินดีตอนหับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบของตุศิษย์ปันสุขอีกเช่นเก่าพี่น้องไอ้เนาะคลิปนี้กะตุศิษย์ก็ได้อ่าที่ว่าออกไปซื้อน้ำพี่น้องไอ้เนาะมาให้ทางทีมงานทางเพื่อนกินพี่น้อง พ่อได้มีแางเหตดเวีกเนาะพ่อได้มีงางเห็ดเวกเหตุงานให้ได้ทุกคนเนาะกะเงินคำพี่น้องที่ซื้อน้ำซื้อนก็เป็นทางพ่อและแม่อยู่ทางอ่าบุรีรพี่น้องไอ้เนาะทางอเมริกาที่ว่าเพื่อนคนที่ให้เห็ดเือนเห็ดชานี่แหละพี่น้องไอ้เนาะนะพี่น้องเดี๋ยวตัวชิดจะซี่ พาพี่พี่น้องไปเบ่งไปชมแ่าฮอดใส่หลยพี่น้องเอ๋นะในการใส่ฝาาหือนโอ้ได้หลายเติบแลวได้พี่น้องไปครึ่งหนึ่งแลวได้นี่โอ้โตโตโตโอ้เมียสังพูดกะดูพี่น้องเอามาพี่มาพี่คันดูปันนี่กะได้ เนาะมาลดข่อยพี่่าครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยครึ่งหนึ่งเลยเนาะมามอ่นกิงามก่านีเนาะออาโดยโดยตาตามามามาดีใจน้ำนางหมายเนาะเออเจ้าได้ได้หรอบอก็อยู่เพื่อนไพ่สาขมือนี่เพื่อนลูกสาวเพื่อนลูกสาวโดยโอ้สั่งผุดสั่งผุดกับผัวเพื่อนอยู่เพื่อนลูกสาวโมเมนเพื่อนเจ้าบอเอาอันที่เคยผ่านมาอยู่ใช้สา ก็แม่เท่าพ่อเท่าแล้วลูกสาวได้ผัวโดยได้เพิ่นเฮ็ดเฮือนต่างหากกบผัวเพิ่นแน่เพิ่นไปหากและชื่อเฮือนเก่าเพิ่อน,นอ่าลูกสาวกับผัวเพิ่อนไปทํางานบ่โดยแล้วเจ้าแล้วบัดนี้คุ่มื้อนี้อาศัยอยู่นําลูกสาวโดยลูกกับหลายคนได้บัดนี้เนาะหลายแล้วเก่งใจเก่งใจลูกเคยแนะ่เนาะไม่มาอยู่เพิ่นนําเพิ่อนได้อยู่ท่าเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้มาบ่ได้นี่เพิ่นสิมาแล้วเพิ่นอยู่อสอยู่ไทย ปนอยู่ไทยเพืแล้วทำงานน่ะบ่แมนวันที้เขาสิมาอยู่เพื่อนเขาสิพากันไปอยู่ใช้สบายอยู่ดงพือแล้วสิไปอยู่ดงดินอยู่ดงดินพ่อแม่แบ่งให้แั่นแหละอยู่ดงอือสิไปย้ายไปอยู่ดงบาดนี่อยู่ดงแล้วก็มีการมีงานแล้วก็เข้ามาอเขามากับมือก็นอนอยู่ดงได้ตัวจีนได้อืมอเอาๆๆเอานี่ไปสู้กันกินเอาน้ำกับน้ำก้อนไปสู้กันกินก่อนเออพี่น้องเลยเนาะ สิบมีผู้ใหญ่แม่ตาบ่เนาะเจ้าหักเอาบ่ลูกผัวเก้าบ่ะัวกับสร้งพุทนี่ยหักเอากันเขาไม่ปามันก็ผัวไปได้ผัวเลิกกันบ่เลิกกันคนเ่าเมียไมเาเมียได้ชงกัแล้วเจ้าก็เลยก็เลยตัดสินใจอโอ เนาะสิบมี่คุณยายเมตตาเพื่อนในบ่เนาะพี่น้องเนาะพอดีต่ออีกกับดินน้องไม้นี่ได้อีกได้นีหลายอีกสองลังพี่น้องเลยเออเพื่อนซื้อให้กันสีมาอยู่บ่มาแล้วเนาะซื้อให้กันยังมาเฮ็ดน้ำน้องคู่มือเออเพื่ด้มาให้เดียกกันมาแวะลินเมายังเพื่อนลูกดาวเชื่อว่าว่านั่นมาจ้งน้ำจ้งน้ำอยู่ห้างผมก็แมนบ่ได้นี่ลูกๆจะบ่ได้นี่อยู่แถวนี้วเพราะว่าบ่มีแม่ยังบ่มีน้าไม่จังดอก ทางไหนเจ้าอยู่ดงอยู่ทางไหนทางคนละชิญยางลาชายหัวบันเดย์บันเดย์ชัดบันเดย์ขำมากเลยเมื่อนอนพุ่นแม่์บารเฮือนลูกชาวอยู่ใช่ใช่ลูกชาวก็อยู่มองนี่แหละแต่เมื่อนอนบัได้นอนบันเดย์พระเจ้าเพลินมาชิมาแล้วเพราะว่าเพราะว่านิ่น้อนความเก่งใจแน่แน่พี่น้องเพราะว่าสร้างพุทธปฏิบรมพอแตอแท้ๆเนาะยันลูกสาวลูกเคยเพิ่นกา มันกับว่าเรื่องความอบถึงมุกเก่งใจฮะแหละพี่น้องเลยแ,แต่กับเพิ่นก็บอะไรว่าวดอกว่าให้พ่อกับแม่นี่ฮะนะแต่ว่าเขาขึ้นไปเองเลยเนาะนเองกับทำเน,นี่เนาะกับขึ้นได้เพราะว่า<ม>เขาก็บบอถ่ายให้ลูกบอกได้เนาะแมนเพราะวา่าลอยง่ายคะแนนวิจิตาเมกับทีโบเป็นยังเพราะว่าลูกเด้อะนะอันนี้ผัด<ม>ช่างพูดแน่เนาะแน่ตะเพก็นดอกอ่ะเดี๋ยวจังล้มกันพากันไปให้กินน้ำกินไงเดี๋ยวจะแนนทียางเข้าไปหาเอาหมวกก่อน อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยเออเนาะเพิ่นกับบริมีอันนี้พี่น้องเ,นะเอ,อ้ยอ่ามึงก่อนเด้อมึงก่อนมึงก่อนพี่ชิดเอาห <c oughs> มวกก่อนได้พี่น้องเอ้ยใส่เรื่หมวกนะห่วยหาหมวกบริษัทบาทน,นี่หมวกแก๊ปดำนะคือว่าถือขึ้นรถอยู่นะอ่าคือว่าถือขึ้นรถน้ำออยู่พุนอยู่เบื้องพุนโอ้ ừm ừm này ừm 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 này, ừm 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 làm nó thuộc nó tương dương vô thì nó ở đó ta bà ta mình gặp cứ xuống thì nó ở đó thì khả năng có ta lang nè nè ơ khắc bà nhắn đấy nó xuống đây thì nó đây nó nó khắc nó อ่าดีใจน้ำน้องไม้พี่น้องเลยเนะาะสังพุทธพ,พันตะพันตะแนกลำเลียงให,หม่เลยใหม่กะงามนะาะสังพุทธเนาะบ่มีแตกเลยเนาะพวกนี้เนาะเข็ดน,นี่บ่มีแตกบ่มีหักบ่มีกอนเลยพี่น้องเลยบ่มีหูจงฟูงเจงียงเฟงชอ,อไงพี่เนาะ คนนักวิชาการเพื่นมาเองพูเฉลียงพูหัวหน้าวิชาการคุมงานกับไอ้เพืน่นเลี้ยวบ่อมือนี่ชุดบอ่อมือนี่้องถวยฮะหน้าด่าีชุดบ่มฮะบ่แลี้วหอยหัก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 เนาะ ไวเนาะมือเดียวก่เกือบแล้วพลาดน,น้อยนึงพลาดอยู่แจนี่คนพลาดสร้างาพุทธะแผนเอกเราไม่เราห่างมันยี่น้องเลยเนาะเด็า งามผักอเบุ้งจังหอบจังหอบสองหอบป่ะจังหอบสองหอบเรีย้อง ลองเทคนเดียวห้า,แบบาลเลี้ยงไหมครับช่างพุทธเปนลอง,งลออเลยเนาะเฮ้ทำไปใช้แบบน,นี้มาขายน้ำบ่เอาขึ้นเถิงเออไปโดยโดยโดยไปเอาขึ้นปีนขึ้นเด้อหมอยอยางได้อา่าผูกให้องเลยขึ้นเถิงไปขายน้ำ ทางพุ่นเอาไปให้แล้วบ่ให้แล้วทางเฮือนอ่าแม่นางกรชองชลน้องชอยลูกๆเจ้าแม่วาก็ะยาเออชื่อเจ้าได้จ้ากินน้ำกันนั่นเลยเนาะเป็นยังดอกเป็นยังดอกันไหมอ่าคันว่าทางพุ่นบ่พ่อมากินน้ำทางพี่เด้อเป็นยังดอกเนาะแล้วเพนต์ตัวนี้ก็ว่าอันนันนี่พี่น้องเลย ก็ว่าเพิ่นสีซ่าในการเลานะเพราะว่าหนานี้ฮักกับเรามาเบื้องนี้ฮักกับเราได้เบื้องพื้นนี่โคบดชองเบื้องวา,นะา,านใช่เนาะฮะโคบดชองหน้า,นนาเรียมกับโคโบดชองเรียมเนาะอ่ะเดี๋ยวจะสิดสีอ่ะพาพี่พน้อ,นองขึ้นไปเบื้องขึ้นไปชมอยู่ทึ่งบาทนี่พี่น้องเลยเนาะอ่าอ้าเจือเจืออึ๊บ อึเออ,อ,อ,อะถือลุงแก้วเป็นเชือไผ่นาอพี่น้องเลยขักบานยังพี่น้องวันนี้อ่าอ่จ้ แต่ว่าึินมาเทิงกะมันอยากอันนั้นแน่เดีพีน่น้เนะอ่ามันอยากอ่ามันอยากเสียงดังแน่เพราะว่า่นตัดไม่ มองเาทอ่าอันนี้ช่างพันมาใหม่ได้หน่เนาะผุ้นี่โอ้ดูดเอ้าอันนี้มีฉาการเพิ่นทั้งพี่มีฉาการใหญ่์ได้ทางนี้พี่น้องลุงแก้วตัวไอ้กลุงแก้วเสื้อผ่เนาะอ่าอ่าเสื้อผ้าจากเสื้อผ้าย เป,เป็นหนามาดูน้องสวยนนอ,อ่ามีน้องกระเนาะเบิ่งถ่ายฮูอาเพิ่นก่อน,ไไน,นอ,อ่าโอ้ทัก <c oughs> กันได้กินนะบ่หน้ำเด้อซื้อน้ำม,มาฝากเด้อน้ำเย็น,นๆที่ยังตอกไว้ใช้สว่าน คอยหู้ยุ่เป็นยังชิเจ้าจังแอมเบื้องนี้ก่อนนี่ฮ่าขึ้นได้อยู่แล้วขึ้ออกยุ่คอยกันเนาะเพราะว่าเขาแอมเลี้ยงแล้วมันชิบเบรดเนาะเบื้องนี้บบดนี้เนาะตอนแรกงเห็ดมวนคักมายังเนาะอืมวังเด้อน้องช่วยเอ้ยป้าเมืองเนืออันงอยเป็นกระตงนวลนนนนอยู่อื่าวังเด้อคอยเห็ดไป ม <m> ึงครบเบื้องนี้แจบคักอะไรเนาะเบื้องนี้เนาะอันน่ะเจ็บคักเลยพี่น้องเบื้องนี้เบื้องนี้ก็โอเคอยู่เบื้องนี้ก็ได้บุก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 หนักบุกหนักมือนะเบื้องไหนมืออื่นแน่ไว่าเดี๋ยวบอเบื้องพี่บ่เบื้องนี้ก็คือกันแน็มันจังบางแดดเบื้องนี้ในเบื้องนี้ก็ระวังเด้อระวังเด้อ อัเดนสวยเดนออกทึงส้อ เอาจ้ะอาเจ้าฝงกุนดดไม่แต่ห่าจะลืมแก้ฝานี่เด้อนี่แก้ฝานี่แมนบอตัว พาพาข่างมันันมันแตกนี่เอาตัดตัดแป็ดพอดีชุบใส่เด้แล้วก็ตอกเติมใช้เด้หนิเด่น้อง้อง้องดาวแกะเออ้องถวยแก้เบิงสีกแกะ่นะไรลองลองมึงดูลองขิดมึงดูสีกแกะ่นอะไรตัวันเป็นหูนะตัวไนตัวนี้บอสนี่จะลองงะอันนี้ออกนี่ชดใช้ชืช่อได้ฮะฮะเด้สีกแกะ่นะไรอ้าวชาการขึ้นเบิง้ง หอฮะมีแต่งัดเป็นหั่บอบ่งัดก็ได้ตัดเป้นตัดเป้นตันใช่หละส่อแปะใช่อีกนะเนาะเป็นั่นแหละเออเออเป็นั้นแห้ะเออแต่ว่าต้องห้มันแน่นอะไรบอสหาสิแก่แนะได เพราะว่าคันมั่งไม่ได้งัดมันงัดยากเลยได้คันงัดตอ,อกเบื้องนี้ตอกแขนนี่ลงตอกแขนนี่ลงมันยังเงงอยู่นหนฟื้นมันนะเด็ดเด็ดเด็ดเออจ็บแล้วบ้านนี่เจ็บแล้วบ้านนี่อ,อ่าเด็ดเอา พ่อบอสมีตะรวย <c oughs> เออแก้แก้ไครดีอ่ะอ่าห้าเฮอยาห้าห้อห้อนห้คิดา่าห้าห้าอดบหอ้มื้นอ้า่้าห้า้าาห้้า้าห้าห้้น้นนะาา เอาอันนั่นได้จะหน่อยนี่เอาอันี้ได้นี่เอามาได้จะน่อยนี่เอามาได้มางงอยคนละมาได้เนาะ มีแตะมึงเด้อพี่น้องมีแต่ไมมเสียดไมมอย่างมันเนาะมีแต่แบบว่าตัวที่เขาตัดเขายังกาบ่พึ่งเพื่อนเอาไปทั้งใดเพราะว่าเขายังสีมีแนวเห็ดเด้อเราจะเอาเห็ดเพื่อนขอบเพื่อนขั้วก็ได้ได้ตัวเศษมันมีแต่บัวบัพึ่งเอาไปทั้งใดเด้ออ่าจนถ้าว่าเลี้ยวเบิดกันอ่าตะปูนี่ตะปูนี่เพราะ เอาโจ๊กอาเริ่มชูงขึ้น้วเนาะจะได้ใส่มาเนาะบ้านใส่ตัวนี้แล้วพี่น้องไอ้เนาะนั่งล้านพันเอิญตัวไหนกะตัวนี้หอยหัวหอข่าง

พีเนาะว่ามือนี้จะได้ไปล้างเตื้พี่น้องเลยนะเนาะ,ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ทุกชิดจะชิดขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเลยเนาะอาสีฟ้าพี่พาน้องไปติดตามชมเบิ้งเฮือนของอ่าน้องจ้อยอันนี้พี่น้องเลยเนาะสำหรับเฮือนนอ้องไม้ก็ถือว่าวงไว้ทันใจพี่น้องเลยเนาะอาสมเซยทางอ่าทีมงงานของลุงแก้วพี่น้องเลยเนาะอน่ะ สำหรับคลิปนี้ตุชิดกับเช์ได้ขอโตโัวจบคลิปลงไปก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะพบกันคลิปต่อไปสอเชี์ได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ